สวัสดีครับ กลับมาเจอกันอีกครั้งนะครับ ผมไอซ์จาก YouTube Kamonway นะครับผมตอนนี้เราก็อยู่กันที่ป่าออกนั่นเองครับ ตรงข้างหมู่บ้านออกครับผม ตอนนี้นี่โดดมานี่เป็นซีรีส์ Crusader สายคีนะครับผมตอนนี้ผมเวล 57 แล้ว job 50 แล้วด้วยนะครับผม ก็ข้ามมานิดนึงครับ ข้ามมาไกลเลยครับ ตั้งแต่เลเวล แรกจนถึง เดี๋ยวพูดให้ฟังแล้วกันว่าไปไหนมาบ้างนะครับผม ก็ ตอนเลเวลเป็นโนวิดใช่ไหมเราโนวิดเราก็อยู่กับ training ground ก็ตีอยู่นั้นแหละครับ จนเลเวลประมาณสัก 14 มั้งแล้วก็ job 10ผมก็ออกมาเปลี่ยนนักดาบใช่ไหม เปลี่ยนนักดาบเสร็จปุ๊บผมก็ไปท่อต่อนะครับ ตาม step เลยนะครับผมอุ้ยอุ้ยเบาเบาเบาเลือดมีน้อยครับผม ไปท่อเสร็จปุ๊บก็อยู่จนถึงประมาณเลเวลสัก 30 นะฮะ30 เสร็จปุ๊บ ไปไหนต่อวะนึกก่อน สู้ไม่ได้นะครับผมตัว อ๋อไปหนอนดิน ใช่พอ 30 ปุ๊บก็ไปหนอนดินนะครับผม30 เนี่ยผม ซื้ออันนี้มาใส่นะครับผม อะไรเนี่ยซูรุกินะครับผมก็เป็นดาบมือเดียวที่โลกชอบใช้นั่นเองนะฮะแล้วผมก็มีหมวกงูอยู่แล้วด้วยนะครับผมก็เลยเอาหมวกงูมาใส่นะฮะ นี่มันก็เลยกลายเป็น step นี้นะครับผม นี่ครับก็เป็นหมวกงูแล้วก็ซูรุกินะครับผมแล้วก็เกงในเสื้อกล้ามตามมาตรฐานสาย Agi ทั่วไปนะฮะ ผมก็อยู่หนอนดินโซนประมาณสักเลเวล 40 นะฮะ 40 ปุ๊บก็ไปต่อ Sandman นะครับ Sandman นี่ก็อยู่จนถึงประมาณสัก 45 นะครับผม นี่ผมมีหน้ากากแองไง ก็เลยค่อนข้างจะสบายนิดนึง มันฮิตบวก 15 ใช่ไหม Strength บวก 2 เนี่ย ข้อดีของฮิตบวก 15 ก็คือเรา ตีมอนโดนะครับ เพราะผมเป็น Dex 9 นะครับ Dex มาจากการสร้างตัวเท่านั้นเองนะครับผม status เริ่มต้นตอนสร้างตัวเนี่ยก็คือ Strength Agi Dex นะครับผมอย่างละ 9 นะฮะ ก็เก็บเรื่องค่อนข้างจะสบายอยู่เหมือนกันมีกากแองด้วยนะครับผม แต่ถ้าใครไม่มีก็อาจจะลำบากนิดนึง ก็อาจจะสดมอนโหดๆไม่ได้ก็อาจจะแบบอยู่หนอนดินไปนะครับผมหนอนดินจนสัก 45 อะไรอย่างนี้นะครับ แล้วก็ค่อยไป Sandman ไปของผมเนี่ยไป Sandman ตอน 45 นะฮะ พอ เลเวลสักประมาณสัก 40 เท่าไหร่เนี่ย 48 49 อะไรเงี้ย 50 แล้วแต่นะครับ แล้วแต่ความสะดวกของแต่ละคนนะฮะ ผมก็นู่นเลยครับ ขึ้นชั้น 4 บาบิลันนะครับ ไปตี Swordfish ตีม้าน้ำเล่นนะครับผมก็เนี่ยครับ ก็อยู่มาเรื่อยๆจนประมาณสักเลเวลประมาณสัก 54 55 นะครับผม แล้วก็มาเนี่ยครับขี้เกียจนะครับ ก็เลยวิ่งตรงดิ่งมาไฮออกนี่นะครับ เคลือบธาตุน้ำเอานะครับผมธาตุน้ำนี่ก็มีบริการอยู่แล้วหน้า map นะฮะ เคลือบธาตุน้ำเอาแล้วก็มาบาร์นะครับ ปั๊มบูก็บูกิจกรรมนะครับผมพวก daily login อะไรอย่างเงี้ย เราก็เอาบูมาปั๊มนะครับผม แบบนี้นะฮะ บูหมดก็จบกันนะครับผม บูหมดแล้วเอาบูมาแค่นี้อุ้ยดันไงครับ กิ้งมาแล้วนะครับผม นี่ครับ ก็คือ2 job สุดท้ายผมมาอยู่ที่ไฮออกนะครับ ก็ แป๊บเดียวครับประมาณสัก 20 นาทีก็ได้ job 50 แล้วนะครับ ถ้าบาสไวๆก็อาจจะเร็วกว่านั้นนิดหน่อยนะครับ ก็อย่าลืมเคลือบน้ำด้วยนะครับ จะได้ ตีไฮออกแรงๆครับไฮออกเป็นธาตุไฟนะครับผมนี่สมุดคูณผมยังอยู่เลยเนี่ย ฮะก็ เก็บเลเวลกันไปแล้วใช่ไหมครับที่เก็บเลเวลก็ท่อเสร็จก็หนอนดินหนอนดินจนถึงสัก40นะแล้วหนอนดิน40ปุ๊บไปต่อ Sandman นะครับ Sandman ก็อยู่ยาวๆไปเลยแล้วแต่นะครับว่าจะ45หรือ50ก็ได้ทั้งนั้นนะครับ พอ Sandman เสร็จปุ๊บก็ไป บาบิลันชั้น4ชั้นม้าน้ำชั้น Swordfish นะครับผม ก็ตีๆไปเพลินๆเคลือบลมด้วยก็ดีนะครับมีรับเคลือบลมอยู่ประมาณชั้น2มั้งตอนที่ผมไปนะฮะ ก็เคลือบลมสักนิดหนึ่งเราก็ตีแรงแล้วก็ดาบผมก็ดาบ NPC นั่นแหละไม่ได้ทำอะไรเลยนะฮะ และหลังจากนั้นก็ถ้าใครมีงบเหลือๆก็ไปสดไฮออกได้ไปบาร์ไฮออกนะครับผม แล้วก็ ถ้าแบบไม่รีบร้อนอะไรก็อยู่บาบิลันต่อไปก็ได้นะครับผมบาบิลันนี้ระวังอย่างเดียวก็คือ water ball ของ Swordfish นะครับ แม่งแรงมากนะฮะ เอาซะวูบไปหลายรอบเหมือนกันนะครับวิ่งไม่ทันนะฮะ ก็อยู่กันไปอย่างมีความสุขนะครับผมไม่ได้แลอะไรสักอย่างนะครับ มาดูเรื่อง status กันบ้างครับ status เนี่ยตอนแรกผมอัพ Agi นำมาก่อนเลยนะครับผม Agi มาอยู่สักประมาณสัก60มั้งครับ แล้วก็กลับไปอัพ Luk นะครับผมแล้วก็อัพ Strength นะฮะเพื่อให้มันตีแรงแล้วก็มีฮิตด้วยค่า Luk นี่มันบวกฮิตด้วยนะถึงจะบวกน้อยก็เถอะไม่เท่า Dex นะครับผมแต่ก็พอถูไถได้นะฮะ หรือใคร หรือถ้ามีกากแองมันก็สบายไงถ้าไม่มีก็ Luck 30ก่อนแล้วกันนะฮะ แล้วค่อยมาเอา Strength เอา Strength ให้มันตีแรงขึ้นอีกนิดนึงนะฮะ อันนี้ก็เป็น status คร่าวๆนะครับผมว่าอัพอะไรมาบ้างนะฮะ ก็ไล่ step มาก็คือ Agi เสร็จก็ไป Luk นะฮะ Luk เสร็จก็ไป Strength นะครับผมมันก็พอหลบมอนได้แล้วแหละมีเกงในเสื้อกล้ามช่วยนะครับผม แล้วก็ถ้ามีงบก็อย่างที่บอกไปครับหมวกงูกับกากแองช่วยท่านได้นะครับผมช่วยได้เยอะด้วยนะครับผม มันก็เก็บเลเวลเร็วขึ้นพอสมควรนะ status ที่เก็บเลเวลจบไปแล้วนะครับผมมาดูเรื่อง skill กันบ้างนะครับ skill อัพง่ายครับผม ผมไม่อัพสายอาวุธเลยนะครับ Sword Mastery กับ Two Hand Sword Mastery นี่ไม่เอาเลยนะครับผมเพราะยังไงเดี๋ยวเปลี่ยน Crusader ไปก็ใส่หอกอยู่ดีนะครับเพราะ Crusader ใส่คีนะครับมันก็เล่นมันก็ใส่หอกอยู่แล้วนะครับ ไม่ค่อยใส่ดาบหรอกไม่ใส่เลยดีกว่านะเพราะเดี๋ยวใช้ Spear Quicken ไม่ได้นะครับ ผมก็เลยนี่ครับมาถึงผมก็อัพ Bash ก่อนเลย เขาบอกว่าให้อ่าน Bash นะครับผมก็ติดปากว่า Bash ทุกทีนะครับผม Bash Bash นี่ครับเอา Bash 10 Bash 10แล้วก็ Increase HP Recovery 10 นะครับผม หลังจากนั้นก็อัพ Magnum Break สักหนึ่งนะครับผมไม่ค่อยได้ลากไงผมก็เลยเอาไว้กดเอา Attack อย่างเดียวนะครับผม มันจะ มันจะเพิ่ม Attack อยู่ 20% นะครับ แต่ผมจำไม่ได้ว่ากี่วินะครับ เดี๋ยวเอาไว้ค่อยมาดูกันอีกที ไว้เจาะลึกกันทีหลังนะครับผม แล้วก็ Provoke 10 นะครับผม แล้วก็ Endure 10 นะครับ นี่ครับ Job 50 นี่อัพง่ายครับผม นี่ครับ สกิลเต็มให้หมดนะครับ ยกเว้น Magnum Break ครับ 9 นะฮะ แต่ถ้าเล่น Job 40 Job 40 ก็อาจจะลด แล้วแต่นะครับว่าจะลดอะไรนะครับ อาจจะต้องลด Provoke หรือว่า Endure ลง แล้วแต่เลือกนะครับว่า ก็ Job 40 มันก็จะเลือกอย่างหนึ่งเป็น 5 และอีกอย่าง 10 นะครับผม 2 อันนี้ก็เลือกเอานะครับ แล้วก็ลดลง Magnum Break ลงเหลือแค่ 3 มั้งถ้าผมจำไม่ผิดเพื่อให้มันเป็นแค่ทางผ่านของสกิลขี่เป็ดนั่นเองนะครับผม เอาไว้เดี๋ยววันหลังผมค่อยไปทำสกิลเสริมมาทีหลังแล้วกันนะครับผม เอาวันนี้เอาแค่นี้ไปก่อนนะครับ ก็คือหลักๆผมอัพแบบนี้นะครับ ก็ผมไม่ใส่ดาบอยู่แล้วก็เลยไม่ได้อัพดาบเลยนะครับผมช่างมันนะฮะ หรือถ้าใครจะอยากได้ก็ลองเฉลี่ยสกิลไปดูนะครับ ลองดูว่าจะโยกย้ายอันไหนไปบ้างนะครับผม แต่จริงๆเราก็ไม่ค่อยได้ใช้หรอก เราเป็นสายคิ ไม่ใช่สาย Guild War ที่เอาไว้ดีโวแกนอะไรก็ว่าไปนะครับ ไม่ค่อยได้ใช้ดาบหรอกนะฮะ โอเคครับ ก็น่าจะเป็นคร่าวๆนะครับ ก็เป็น EP แรกของครูสายคินะครับผม ก็หวังว่าจะทำจนเลเวลมันสูงๆได้นะครับผม ก็โอเค คลิปนี้ก็คงเอาไว้ประมาณเท่านี้ละกัน เป็นแนวทางสำหรับคนที่จะเริ่มเล่นครูสายคีนะครับ จริงๆแล้ว สาย Knight สายคีมันก็ลอก status ได้นะ แต่สกิลมันลอกไม่ได้นะครับ เอาไว้ทำ Knight สายคีให้ต่างหากละกัน โอเคครับ คลิปนี้ก็คงเอาไว้ประมาณเท่านี้ละกันนะครับผม อย่าลืมกด Subscribe YouTube Kamonway ด้วยนะครับ เวลาผมมีคลิปใหม่ๆเนี่ย มันจะได้เข้าฟีดของ YouTube นะครับ ถ้าชอบกดไลค์นะครับผม ถ้าใช่ก็กดแชร์ด้วยนะครับผม ถ้าให้ดีคอมเมนต์มาด้วยแล้วกันนะฮะ โอเคครับ สำหรับวันนี้สวัสดีครับ